กันเนี่ย ฮะ เอาชามมา เมื่อวานก็มีคนอยู่วันนี้ไม่มีคนอยู่อีกแล้วไปไหนกันอีกวะ ไหนถ้วยอ่ะถ้วยข้าวอยู่ไหน ไหนถ้วยข้าวหนู มาถ้วยข้าวก่อน เขาหนีไปไหนอีกแล้ว ถ้าข้าวมันก็มีอยู่นี่นะเขาข้าวใส่ไปให้นู่นเนี่ย ฮะ ไม่กินเลยข้าวอ่ะ โตก็ เก่าเก่า มืดก็มืดเลยไอ้ข่าวเอ้ย น้ำก็ไม่ไหลตัดไปเลยมั้ง มืดเลยเนี่ยลูกเอาใส่อะไรล่ะ โตก็เก่าจังเลย มืดแล้วนี่ เขาทิ้งไว้เป็นหมาอีกแล้ว เออ ไอ้ดินทิ้งเป็นหมาอีกแล้ว ฝนก็จะตก เดือนขึ้นแล้วเดือนสว่างแล้วทำไม กล้องถ่ายทำไมมันสว่างอย่างนี้